สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ นะครับวันนี้มารีวิวตัวนี้นะครับ รีวิวตัวนี้ Nissan Juke นะครับ Nissan Juke นะครับ Nissan Juke 1.6V ปี 2014 สีแดงนะครับ 1.6V ปี 2014 สีแดงนะครับเข้ามาได้เลยเข้ามาใกล้นะครับเป็นสีแดงนะครับดูผังกระจังหน้าเขานะครับกระจังหน้าสวยสดงดงามนะครับมีโครเมียมนะครับมีโครเมียมตานิสสันนะครับมีโครเมียมนะครับเห็นไหมโครเมียมตานิสสันนะครับไฟ3ชั้น1นะไฟ3ชั้น1 2 3นะครับมีไฟ3ตัวนะตัว V นะครับ ตัดชุดแต่งมาด้วยนะครับตัดดำสลับแดงนะครับเห็นไหมดำสลับแดงนะครับถ้าเป็นสีอื่นก็จะเป็นตัดกันไปเรื่อยๆนะครับส่วนตัวนี้ก็มีตัวกดตรงนี้กิ๊กๆนะครับตัวกดกิ๊กๆนะครับ นะภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวิธีเปิดนะครับเปิดด้านหน้ากับเปิดด้านหลังจะคนละแบบปกติจะเปิดตรงนี้ใช่ไหมนี่ทำมาล้ำสมัยเปิดตรงนี้แล้วนะครับ แล้วฝาท้ายนะครับตัวฝาท้ายเห็นไหม ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวนะผมว่าไฟท้ายค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวนะ โฉบเฉี่ยวมากทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีไฟเบรกตรงกลางด้วยนะครับมีไฟเบรกตรงกลางให้แล้วนะครับ เปิดยังไงชึกเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะครับเปิดท้ายสัมภาระนะครับ ก็ซึ่งก็รถก็เดิมอยู่แล้วครับหลังเดิมนะมาดูน็อตได้เลยเข้ามาใกล้ๆดูน็อตนะน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมนะครับน็อตหลังเดิมนะครับ น็อตหลังเดิมนะซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วดูช่องเก็บสัมภาระก็อุปกรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นล้อแม็กนะล้อแม็กขอบเท่าไหร่นี่เอารีวิวรถในร้านมารีวิวให้นะ ล้อแม็กขอบ17นะครับแม็กขอบ17นะแม็กขอบ17นะครับแม็กขอบ17นะครับ แม็กขอบเปิดห้องเครื่องดูไหมยังไม่ได้เปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะมาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ตามผมมานะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถคันนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดราคาเปิดงวดผ่อนเปิดอะไรให้หมดแล้วนะจะเปิดงวดผ่อนอันนี้คือรถดิบๆเลยนะครับรถดิบๆเลยเพิ่งเข้ามานะครับมีคราบมีอะไรยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับแต่ว่าก่อนออกรถผมปรับสภาพให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับกับตัวนี้นะครับ Nissan Juke นะครับใครที่อยากได้รถแบบนี้นะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับรถครอบครัวนะครับใช้คำว่ารถครอบครัวนะ ไปได้ทั่ว นะครับไปได้ทั่วอยากไปไหนก็ไปได้นะครับไปได้เป็นครอบครัวไปเป็นหมู่คณะนะครับ คือเขาเรียกว่า SUV นะครับทันสมัยมากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันตามพี่เสือมานะข้างในเป็นเบาะหนังดำนะครับขีบด้ายแดงแล้วนะเป็นเบาะหนังดำขีบด้ายแดงแล้วนะครับ รวมถึงเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับปุ่ม push start แล้วนะครับเห็นไหม นะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start ได้เลยนะครับรถก็จะสตาร์ทขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับรวมถึงดูนี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเนี่ย บางท่านถามว่าพี่เสือ ตรงเนี้ยทำสีมาหรือเปล่าทำไมมันเป็นสีแดง จะบอกให้ไม่ได้ทำมานะตัวนี้ต้องเป็นตัว V เท่านั้นถึงจะเป็นสีแดงนะครับมือจับด้านข้างซ้ายขวาจะเป็นสีแดงไม่ว่ารถจะเป็นสีขาวหรือสีแดงตรงกลางก็จะเป็นสีแดงนะครับเห็นไหมเนี่ยเบาะจุกนะครับ เห็นไหมเบาะหนังจุกนะครับดูด้านหลังนะครับสวยมากนะครับเหมาะ แก่การ เอาไปใช้สักหนึ่งคันนะครับเหมาะแก่การเอาไปใช้สักหนึ่งคันนะครับดูเกียร์ออโต้นะครับค่อนข้างสวยนะครับ ที่สำคัญดูระบบวิทยุเขาเป็นหน้าจอ touch screen แล้วนะ หน้าจอเขาจะเป็น touch screen แล้วนะครับเห็นไหมหน้าจอเขาจะเป็น touch screen แล้วตึกตึกตึกเห็นไหมครับตึกหมดแล้วนะเปิดเสียงลดเสียงก็เป็น touch screen หมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบางคน ขี้เกียจเอื้อมมือไปกดหน้าจอไม่เป็นไรขับรถไปกดตรงนี้ไปขับรถไปกดตรงนี้ไปเปลี่ยนไปได้ สำหรับผัง วิทยุ นะครับได้ผังแอร์นะครับดูตัวแอร์นะครับ ดูนะครับดูดีๆผมจะเล่นสร้างปาฏิหาริย์ให้ลูกค้าดูนะดูนะครับนี่ไคลแม็กนะครับดูดีโหมดนะครับจะเป็น normal เป็น sport เป็น eco เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นพอเปลี่ยนเป็นไคลแม็กปุ๊บจะเป็นระบบแอร์แล้ว นะครับโอเคไหมโอเคอันลุกเข้ามานะครับเข้ามาตากล้องเดี๋ยวจะพาไป test drive นะครับวันนี้เราจะ test drive ด้วยขับด้วยให้ดูรถแล้วจะ test drive ให้ด้วยว่าเอ้ย สมรรถนะรถเป็นยังไงนะครับเราจะ test หน้า test หลัง test ซ้าย test ขวานะครับว่า รถที่ร้านผมซื้อเข้ามาแล้วเป็นยังไงนะครับ เพราะว่านี่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพนะครับนิสสันก็เนี่ยครับมีกล้องหลังนะกล้องหลังนะเห็นไหมครับมีกล้องหลังแล้วนะ ครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับตัวนิสสันจุกปี 14 นะครับรถครอบครัวแล้วก็ขับสมรรถนะก็ค่อนข้างดีอ่ะจะ test drive ให้ดูนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะก็ขับได้อยู่แล้วผมว่ารถ SUV นี่ดีอย่างนะครับก็คือสมรรถนะดีสมรรถนะดียังไงก็ รถสูงใหญ่นะครับเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ในการมองก็ จะมากกว่ารถเก๋งนะครับรถครอบครัวคือเป็นรถครอบครัวมันก็ดีกว่าอยู่แล้วขออัดความเร็วนิดนึงนะครับ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับ เหยียบขึ้นอยู่นะครับจังหวะทรงจังหวะแซงได้อยู่ นะครับระบบเบรกก็ยังโอเคอยู่นะครับนี่ นะครับเรามา test ได้ให้กันอย่างนี้เลย รวมถึงระบบ เลี้ยวขวาเดี๋ยวเทขวาให้นะครับ นะครับอันนี้เดี๋ยวจะลูกระนาดเราจะไม่หยุดเลยนะเราจะปล่อยไหลเลย นะเห็นไหม ปล่อยเลยปล่อยฟรีไปเลยเพราะว่าเราจะ test สมรรถนะรถเราว่าเฮ้ย โอเคไหม นะครับ บาง นี่ครับบางช่วงบางตอนไลฟ์อย่างเดียวนะครับอันนี้มา test รถรีวิวอัดคลิปให้ FC พี่เสือได้ดูนะครับ ขายกันตรงๆไปเลย ไม่ต้องอ้อมค้อม นะ ใช้ได้นะครับรถดีนะครับสมรรถนะดีนะ แอร์เย็นมากแอร์เย็นนะ แอร์เย็นนะ แอร์เย็นใช้ได้อยากฟังแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับซื้อเลยนะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดแตะเบรกนี่รถขึ้นลูกระนาดในหมู่บ้านนี่นิ่งกริบเลย นิ่งกริบเลย สุดยอด รถใช้ดี นะครับ โอเค นะครับอ่ะ รถใช้ดีนะครับถือว่ารถคันนี้สมรรถนะดีนะครับ ขึ้นกับปี 14 นะครับ คือใน SUV เนี่ย จะมีหลากหลายตัวนะครับที่อยู่ในราคาประมาณนี้ตัวนี้ถ้าเกิดซื้อตัวนิสสันจุกนี้จะได้ ปีใหม่ราคาไม่แพงผ่อนถูกนะครับผมจะเสนอราคาณตอนนี้ณวันนี้นะครับกับนิสสันจุด 1.6V ปี 2014 นะครับ 1.6V ปี 2014 ผมขายที่ราคา 349,000 บาท 349,000 บาทออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับเงื่อนไขผมมีเงื่อนไขเดียวขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น นะครับก็ทักมาที่ inbox หรือว่า add ไลน์ใต้ลิงก์ไลน์ไทเกอร์ผมยูสคาผมก็ได้อยากสนใจตรงไหนก็หาช่องทางติดต่อหรือเบอร์โทรศัพท์ 0943146666 นะครับ 0943146666 หรือว่าคันนี้ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับคันนี้ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาท SUV รถครอบครัวไปต่างจังหวัดได้เที่ยวต่างจังหวัดได้ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาทเกียร์ออโต้แค่นี้พอ แค่นี้พอถามใจตัวเองว่าชอบไหม ถามใจตัวเองว่าชอบไหมที่ร้านตอนนี้มีอยู่2คันมีสีแดงกับสีขาวถามใจตัวเองว่าตัวเองอยากได้ไหมนะครับรถครอบครัวแบบนี้นะครับถ้าอยากได้ก็ add ไลน์แล้วทักมานะถ้าอยากได้ inbox แล้วทักมาถ้าอยากได้โทรศัพท์มาหากันนะครับช่องทางการติดต่อ FC พี่เสือรู้หมดอยู่แล้วว่าจะติดต่อได้ผมช่องทางไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบ แบบนี้นะครับมารีวิวรถขายนะรีวิวรถรีวิวรถโชว์รถลูกค้าบอกว่าขอราคาขอราคาขอราคาไม่เป็นไรวันนี้ไม่รีวิวรถแล้วรีวิวขายรถเลยคราวนี้นะครับจะได้ถูกต้องตามสเปคลูกค้านะครับวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่เสือหน่อยถ้าใครเพื่อนพรรคพวกคนไหนหารถอยู่แท็กไปให้เขาหน่อยแท็กไปหาหน่อยมาซื้อกับพี่เสือนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ Tiger Used Car นะครับไปก่อนนะจ๊ะเรามีช่องทางการติดต่อก็คือ Facebook นะครับ YouTube Line นะครับก็เป็น Tiger Used Car หมดผมก็จะลงคลิปลงอะไรต่างๆนะครับถ้าสนใจนะครับ ก็ติดตามในช่องทางต่างๆสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ Tiger Used Car ไปก่อนนะจ๊ะไปก่อนนะครับถ้าอยากดูรีวิวคันไหนเพิ่มเติม add ละพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะรีวิวให้สำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า